สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับนุชอีกแล้วนะจ๊ะแรงงานไทยในฮอลแลนด์นะคะ วันนี้นุชไม่ได้ทำงานค่ะวันนี้หนีงานนะคะ แต่ว่านุชจะมาอย่าเรียกว่าสอนเลยเนาะนุชจะมาบอกวิธีการทำไข่หวานนะคะ ไข่หวานเพื่อทำหน้าซูชิ ซึ่งถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ของนุชนะคะ ก็จะรู้ว่าอาชีพเสริมของนุชอีกอย่างหนึ่งก็คือการขายซูชิที่บ้านนะคะทำซูชิที่บ้านขายนะคะ ขายทางเว็บไซต์แล้วก็ขายทาง Facebook นะคะ Facebook Fanpage นะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเพจของนุชชื่ออะไรก็ชื่อซูชิโฮมนะคะ สามารถหาได้ทาง Facebook ได้นะคะ เข้าไปชมได้นะคะ ก็วันนี้นุชจะมาทำไข่หวานสำหรับทำหน้าซูชินะคะซูชิหน้าไข่หวานนะ ปกติแล้วเราสามารถหาซื้อได้นะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านที่เขาขายอุปกรณ์สำหรับทำหน้าซูชินะคะเขาก็จะมีขายเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องอย่างว่าเนาะเราต้องประหยัดต้นทุนนะคะประหยัดต้นทุนนิดนึงเราก็จะทำเองนะคะ อุปกรณ์ในการทำไข่หวานมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีกระทะอันนี้นุชทำแบบบ้านๆเลยนะคะ นุชไม่ได้ใช้กระทะแบบสี่เหลี่ยมที่เขาสั่งนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นกระทะบ้านเราเลยนะคะ กระทะที่มีในครัวอยู่แล้วเนาะไม้หนีบนะคะ ไม้หนีบเนี่ยสำหรับเราใช้หนีบกระดาษที่เราใช้ในครัวนะคะ แล้วก็น้ำมันนะคะ แล้วก็ไข่นะคะ ที่เราตีไว้แล้วเนาะนี่นะ นี่นะคะ ไข่ ของนุชนะคะจะใช้ไข่แค่7ฟองแล้วก็น้ำตาล4ช้อนนะคะ เกลือนิดหน่อย4ช้อนตัวนี้นะคะ4ช้อนฟูแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะนุชจะทำแค่โลเดียวค่ะ เพื่อให้เพียงพอสำหรับการขายซูชิใน1อาทิตย์นุชจะใช้นุชโล1ครั้งเนี่ยนุชทำไข่หวาน1ครั้งเนี่ยนุชจะใช้แค่3วันเท่านั้นนะคะ คือนุชขายซูชิแค่วันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะนุชก็จะโลแค่ไข่แค่1ม้วนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้พูดมาเยอะแล้วนะเดี๋ยวนุชจะทำให้ทุกคนชมเลยนะคะ ค่ะก็อันดับแรกวิธีการทำไข่หวานนะคะสำหรับแก๊สนะคะ เราเปิดอยู่ที่ระดับกลางนะคะ อย่าร้อนเกินไปนะคะ เพราะว่าไข่ของเรามีน้ำตาลเนาะมันจะทำให้ไหม้ได้ง่ายนะคะ นุชไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ ชีวิตนี้อนาถแท้ <laughs> ที่ฮอลแลนด์นะคะ ขาตั้งกล้องโทรศัพท์หาซื้อไม่ได้ง่ายนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เขาไม่ค่อยนิยมทำวิดีโอคลิปกัน อันดับแรกเราก็ใส่ไข่ไปเลยนะคะ นุชลืมบอกทุกคนไปว่าเราจะต้องมีทัพพีที่มันแบนอย่างนี้นะคะ เป็นเหล็กหรือว่าเป็นพลาสติกแบบนุชก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มม้วน เริ่มม้วนไปเลย กระทะถ้าเกิดว่าได้แบบใหม่ๆมาหน่อยก็จะดีนะคะ ของนุชนี่มัน รุ่นค่อนข้างที่จะรุ่นดึกดำบรรพ์แล้ว นุชใช้ทำกับข้าวทำอาหารมานานแล้ว มันทำให้ติด กระทะติดกระทะ เราอย่าลืมกดไข่นะคะ ทุกครั้งที่เราม้วนไข่แล้วเราอย่าลืมกดนะคะ เพราะว่าการกดเนี่ยมันเป็นการไล่เขาเรียกอะไร ให้ไข่มันแน่น ให้ไข่มันแน่นเวลาที่เราม้วนมัน ให้ไข่มันแน่น แล้วก็มันเป็นการไล่ไข่ที่ไม่สุกที่มันอยู่ข้างในแล้วมันไม่สุกให้ออกมาข้างนอก วันนี้นุชทำแบบบ้านๆเลยนะเนี่ย อย่างว่าการค้าขายค่ะ อันไหนที่เราสามารถลดต้นทุนเราได้เราก็ต้อง ทำเนาะ ไม่งั้นก็ทุกอย่างซื้อหมด ราคามันก็ไม่ใช่ว่าจะถูก ราคามันแพงเนาะ แล้วก็เอาไข่หลังจากที่เราโรลรอบแรกม้วนรอบแรกเสร็จนะคะ เราก็เอาไข่ถอยออกมาหาตัวเรา แล้วก็ ทาน้ำมันใส่กระทะเข้าไปใหม่นะคะ แล้วก็เอาไข่ใหม่ ลงไป ยกมันขึ้นนิดนึงนะคะ น้ำมันไม่พอ น้ำมันหมด แล้วเราก็ม้วนเลยนะคะ รอบที่สอง นุชมีงานประจำทำอยู่ค่ะแต่ว่านุชก็ทำซูชิขายที่บ้านไปด้วยนะคะ ขายให้กับชุมชนที่นุชอยู่ ก็ใช้วิธีการประชาสัมพันธ์ ด้วย ทาง Facebook แล้วก็ทางเว็บไซต์นะคะ
Oh. What the hell is she talking to? Huh?
แล้วก็อาศัยว่าลูกค้า ที่เคยทาน เขาก็จะช่วยเรา ประชาสัมพันธ์แบบปากต่อปากนะคะว่า ของเราอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สำหรับตัวนุชเองนุชมีประสบการณ์ในการทำซูชิที่ร้านอาหารนะคะทำงานร้านอาหารมา2 ปีเนาะ ก็ครูพักลักจำ เรียนทุกอย่าง ที่ทำทุกอย่างในร้านนะคะตั้งแต่หุงข้าว ทำทุกอย่างค่ะ <laughs> จน มันกลายออกมาเป็นซูชินั่นแหละ แต่สากกระเบือยันเรือรบบ่ บ้านเฮาเอิ้นเนาะ สุด ไอเลย
Oh. How many speklapjes we still have?
Five box. Why you asking now? I making video. ค่ะตอนนี้ก็ ใส่ไข่ไปทั้งหมด4 รอบแล้วเนาะก็ใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ คุณสามีมาคุยด้วยเผลอคุยกับคุณสามีหน่อยไข่เกือบจะไหม้เลย มาอย่างนั้น เบิดมือเบิดคำว่ามาถาม ย้ำก้นเห็ดนี่นะ จักบาทสิบ่ เบย <laughs> ขี้คุยขี้คุยดูของในขี้คุยค่ะ บ่กล้าเฮ็ดเขาดอก อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะคะไข่7 ฟองนุชจะใส่ไข่ทั้งหมด5 รอบสำหรับการโร การม้วนไข่ม้วนนะคะ อย่าลืมนะคะทุกครั้งที่เราม้วนไปปุ๊บเราจะต้อง กดไข่แล้วก็ถอยไข่ออกมา โอ้ยใหม่อีหลีวะ นำผัวซะบ่เหรอ ถ้าสิมาถามอย่างย้ำนี่ดอกเว้ยไข่ใหม่กันเลยใหม่หน่อยนึงเลย ใกล้แล้วจ้าใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้ว ถอยมันลง เสร็จแล้วจ้าไข่ม้วนของนุชนะคะม้วนง่ายๆแต่ว่าอร่อยนะคะ ไข่7ฟองน้ำตาล4นะคะน้ำตาล4ช้อน 4ช้อนโต๊ะบ่ เขาเอิ้น แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะก็ mix mix ก็คนคนคนให้มันเข้ากันนะ mix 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 เสร็จแล้วก็มา roll แบบนี้นะคะก็ทำแบบง่ายๆเดี๋ยวให้มันเย็นก่อนแล้วนุชก็จะมาตัดให้ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาตัดไข่แล้วนะคะ หลังจากที่ปล่อยให้ไข่มันเย็นเนาะ นุชก็ไป ตำส้มตำกิน <laughs> เป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้ไข่มันก็เย็นแล้วเนาะ เราก็จะตัดไข่เพื่อไปทำหน้าซูชินะคะต้องตัดด้านข้างออกก่อนนะคะ แล้วต้องไข่เราต้องตัดตอนมันเย็นนะคะเพราะว่าถ้าตัดตอนมันร้อนแล้วไข่มันแตก นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ไอ้ถ้าเกิดว่ามันมี ไข่แบบนี้เราก็สามารถแซะออกได้นะจ๊ะ นี่มันก็จะเป็นไข่สี่เหลี่ยมแล้วนะจ๊ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำ เท่าๆกัน นุชใช้มีดอิโต้เลย <laughs> เพราะว่ามีด ที่นุชใช้หั่นปลาหรือว่า ใช้ในการทำซูชินั้นนุชได้ให้ คุณสามีนุชไปรับคมให้ค่ะ ทำให้มันคม ก็เลยเอา มีดเล่มนี้มาตัดแทน ซับน้ำมันนิดนึงนะคะ ในไข่มันมีน้ำมันเนาะ ที่เรา ใช้ทอด ถามว่าทำไมนุชถึงได้ทำน้อยจัง ในหนึ่งอาทิตย์นุชจะขายซูชิแค่3วันค่ะจะขายแค่วันศุกร์เสาร์ แล้วก็อาทิตย์แล้วไข่ที่นุชทำเนี่ย นุชจะทำไว้สำหรับทำหน้าซูชิใส่แพ็กเกจของนุชเนี่ยจะไม่ได้ทำเหมือน ถ้าเป็นที่เมืองไทยเขา จะทำขายตลาดนัดใช่ไหมคะแต่ว่านุชไม่ใช่นุชขายตามหมู่บ้านคือในชุมชนที่นุชอยู่ แล้วนุชจะขายเป็นแพ็กเกจนะคะมันจะส่วนมากแล้วมันจะมีน้อยค่ะที่ลูกค้าจะสั่งซูชิหน้าไข่กินต่างหากไม่ค่อย มีน้อย ส่วนมากแล้วเขาจะกินตามที่เขาเรียกอะไรอ่ะ คือเราทำเป็นแพ็กเกจไปอะค่ะ แล้วซูชิหน้าไข่มันก็ ใช้ไม่ค่อยเยอะนุชก็เลยทำแค่อาทิตย์ละ1 โลเท่านั้นคือ1ม้วนเท่านั้นนะคะ นี่ก็ตัดเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ1ม้วน นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ นุชบอกไว้ก่อนว่ารอบนี้นุชทอดน้ำมันเยอะ ไม่แนะนำนะคะ <laughs> นี่ทำไมจิตสุภาใส่น้ำมันเยอะจัง รอบนี้น้ำมันเยอะ นุชรู้เลยว่าตัวเองทอดแล้วน้ำมันเยอะเพราะว่าจับแล้วมันเยิ้มอะ ถ้าเป็นกระทะใหม่มันก็จะดีค่ะเราไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ ใช้น้ำมันนิดเดียวมันก็ไม่ติดแต่กระทะนุชมันเก่ารุ่นดึกดำบรรพ์แล้ว ถ้าเกิดนุชใช้น้ำมันน้อยแล้วมันไหม้ค่ะ มันติดกระทะ แต่ถ้าได้กระทะสี่เหลี่ยมแบบ ของทางญี่ปุ่นอะอันนั้นเนี่ยเยี่ยมเลย ตอนที่นุชไปทำงานร้านอาหารใหม่ๆนุชใช้แบบนั้นค่ะเติมกระทะสี่เหลี่ยม แต่หลังจากที่มันพังแล้ว เจ้านายเขาไม่ได้สั่งเข้ามานุชก็เขาก็ให้ใช้กระทะแบบบ้านๆเรา มันก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แต่กระทะสี่เหลี่ยมจะดีกว่าถ้าซื้อได้นะคะถ้าหาซื้อได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าที่ฮอลแลนด์มันต้องสั่งตามเว็บไซต์ ไข่ตัวนี้เราเอาไว้โลนะคะเราไม่ทิ้งนะ เอาไว้สำหรับม้วนซูชิไส้ไข่อะค่ะที่มันมีไข่ โอเคค่ะ นี่ก็คือไข่ม้วนที่นุชทำในวันนี้นะคะสำหรับทำซูชิหน้าไข่เนาะ ซูชิหน้าไข่หวานนะคะ วันนี้ก็ คงจะพอแค่นี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับวันนี้ นุชคงพอแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ว่านุชจะมาแชร์เรื่องอะไรนั้นเนาะนุชก็บอกไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่า คอนเทนต์นี้นุชไม่ได้คิดล่วงหน้าเลย คือนึกอยากทำก็ทำนุชไม่ค่อยมีแบบแผนในเรื่องของการทำ YouTube เท่าไหร่ค่ะ นุชอยากทำนุชก็ทำนุชไม่อยากทำนุชก็ไม่ทำเนาะเพราะว่านุชไม่ได้คาดหวังเรื่องยอดไลค์หรือว่านุชไม่ได้คาดหวังเรื่องมีผู้ติดตามเยอะ นุชทำเพราะว่านุชสนุกนุชอยากจะทำ แล้วก็นุชเอาไปเก็บไว้ใน YouTube แค่นั้นเอง เผื่อว่าวันหนึ่งในวันข้างหน้านุชอยากกลับมาดูนะคะ มาดูคลิปของตัวเองเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ